ไหนคุณบอกว่าคุณจะกลับมาร่วมงานตรุษจีนกับแม่
ใช่ ทำไมอ่ะ
ไม่มีอะไรหรอก ฉันก็แค่ถามเฉยๆอะ
ไอซ์จะกลับมาตอนไหนล่ะลูก
เขาอาจจะกลับมาช้านิดหน่อยอะค่ะ วันนี้คุณจะกลับมากินข้าวที่บ้านไหม
วันนี้คงไม่อ่ะ พอดีผมยุ่ง เออ ผมลืมบอกคุณไป ปีนี้ผมไม่ได้ไปกินตรุษจีนบ้านคุณนะ
ทำไมล่ะ
ก็ปีที่แล้วเราไปกินตรุษจีนกันบ้านคุณแล้วไง ปีนี้พี่ของผมก็ไม่ได้กลับบ้านด้วย ผมก็เลยว่าผมจะกลับบ้านซะหน่อย คุณคงไม่อยากให้แม่ผมกินตรุษจีนคนเดียวหรอกใช่ไหม
งั้นคุณก็ให้แม่ฉันอยู่บ้านคนเดียววันตรุษจีนงั้นเหรอ
งั้นเอางี้ ต่างคนต่างกลับบ้านใครบ้านมันเถอะ
จริงๆคุณคิดไว้ตั้งนานแล้วแหละ แต่มันแค่เป็นข้ออ้างเท่านั้น
เป็นอะไรไปลูก แล้วนี่จะไปไหน
หนูว่าจะออกไปซื้อผลไม้สักหน่อยอะค่ะ
นะครับแม่
ไอรีน
แม่
ผมรู้อยู่แล้วว่าคุณต้องอยู่ที่นี่ ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ครับคุณแม่
ลูกมาได้ไงเนี่ยไอรีนก็บอกว่าปีนี้จะไปบ้านลูกนี่
ไม่มีอะไรหรอก ฉันก็แค่ถามเฉยๆอะ
งั้นปีนี้เราไปฉลองตรุษจีนบ้านผมกันครับ
ดีเลย
ไปครับ
ไอ้อะเขารีบไปรับแม่มาที่นี่บอกว่าจะมากินข้าวกับพวกลูกๆ
ฉันตกใจหมดเลย ฉันเห็นคุณกลับบ้านเช้าทุกวัน เวลาคุณนอนคุณก็นอนห่างกับฉัน ฉันก็เลยคิดว่า
ช่วงนี้ผมทำงานหนักนิดนึงอะครับ เวลาผมกลับมาผมเลยนอนห่างคุณนิดนึง กลัวว่าคุณจะตื่นอะ
ลูกคนนี้นี่ ไอ้ไอรีนน่ะเขาเป็นคนคิดมากแบบนี้มาตั้งแต่เด็กๆแล้วลูกคงหนักใจน่าดู
โห ไม่เป็นไรหรอกครับแม่ ที่ไอรินคิดมากก็เพราะเป็นห่วงผมแหละครับ ถ้าวันไหนไอรินไม่คิดมากขึ้นมา ผมนี่แหละครับจะร้องไห้ ไปไปนั่งโต๊ะกัน
สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเข้าใจกันและกัน อดทนต่อกัน คิดถึงกันให้มากที่สุด และใช้เวลาที่เหลืออยู่อย่างมีความสุข ซินเจียนยู่อี่ ซินนี้ฮวดไช้นะทุกคน